สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 แล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นอื่นๆที่เข้ามาดูด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอฝากช่องห้องเรียนภาษาไทยครูโบด้วยนะคะ ก็ในระดับชั้นป.5 นะคะ วิชาภาษาไทยเนี่ยก็จะเรียนค่อนข้างยากแล้วก็ค่อนข้างลึกนะคะ ซึ่งในรายวิชานี้นักเรียนก็จะได้เรียนเรื่องของชนิดของคำในภาษาไทยนะคะ นักเรียนชั้นป.5 เคยได้ยินเรื่องคำนามคำสรรพนามคำกริยามาบ้างแล้วหรือเปล่านะคะ แต่นักเรียนบางคนก็ยังไม่เคยเนาะยังไม่เคยได้ยินหรือว่าอาจจะฟังผ่านหูผ่านตาแล้วก็ลืมไปบ้างนะคะ ซึ่งในรายวิชานี้เนี่ยครูก็จะมาทบทวนให้นะคะ ก็จะเป็นการสอนไปเลยนะคะ ก็จะมีความลึกนะคะ ลงรายละเอียดที่นักเรียนไม่เคยรู้นะคะ ก็จะได้เรียนไปพร้อมๆกันในวันนี้เนาะมาเริ่มกันเลยดีกว่า นักเรียนพอจะรู้ไหมคะว่าความหมายของคำนามเนี่ยคืออะไรเอ่ยนะคะ แต่บางคนเนี่ยก็เคยจะได้ยินคุณครูชั้นป.4 ได้สอนมาบ้างแล้วนะคะ แต่ความยากของคำนามเนี่ยก็จะแบ่งย่อยๆไปอีก 5 ชนิดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำนามก่อนนะคำนามนะคะคือคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่พืชได้หมดเลยนะคะ ก็ใช้เรียกนะคะ ใช้เรียกเนาะใช้เรียกแทน ก็จะมีทั้งหมด 5 ประเภทนะคะคำนามประเภทที่1นะคะเขาก็จะเรียกว่าสามายนามนะคะ ประเภทที่1 สามายนามก็จะเป็นคำเรียกทั่วๆไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นโรงเรียนนะคะ ก็จะพูดถึงโรงเรียนโดยกว้างๆนะคะ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นโรงเรียนชื่อนั้น ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นโรงเรียนชื่อนี้นะคะ คุณหมออย่างเงี้ย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คุณหมอนะคะ ก็พูดโดยรวมว่าเป็นคุณหมอทั้งประเทศนะคะ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นคุณหมอเฉพาะทางด้านนั้น เฉพาะทางด้านนี้ คุณหมอชื่อนั้นชื่อนี้นะคะ ก็จะพูดถึงทั่วๆไปนะคะ3นะคะ ก็จะเป็นข้าวนะคะ ก็จะเป็นพวกพืชเนาะที่ไม่ได้เจาะจงว่าเป็น ยี่ห้อนี้ไม่ได้เป็น เมล็ดพันธุ์นี้นะคะ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นเมล็ดพันธุ์อะไรนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวัดนะคะ ก็จะพูดถึงวัดทั่วๆไปโดยรวมเนาะ ก็ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นวัดชื่อนั้นชื่อนี้นะคะ ก็จะยกตัวอย่างคำสามายนามนะคะ ก็คือคำที่เรียกคนสัตว์สิ่งของทั่วๆไปนะคะ ก็คือขีดเส้นใต้ไว้เลยก็คือไม่ได้ใช้เจาะจงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเด็กนะคะ ก็จะพูดถึงเด็กโดยรวมทั่วๆไปนะคะ นักเรียนพูดถึงนักเรียนโดยรวมเลยนะคะ ไม่ได้เจาะจงว่านักเรียนชื่อนั้นชื่อนี้เนาะ คุณครูนะคะ ก็พูดถึงคุณครูทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงว่าคุณครูชื่ออะไรนะคะ อันนี้ก็คือเทคนิคของประเภทที่1นะคะ ก็คือสามายนาม ก็คือใช้เรียกทั่วๆไปนั่นแหละนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นประเภทที่2นะคะก็คือวิสามยนามนะคะวิสามยนามเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นคำนามชี้เฉพาะเจาะจงนะคะจะแตกต่างกว่าประเภทที่1นะคะก็คือมันจะชี้เฉพาะเจาะจงจะมีชื่อนะคะจะเจาะจงจะระบุเลยว่าเป็นคนนี้เป็นที่นี่เป็นสิ่งนี้นะคะยกตัวอย่างเช่นจังหวัดเชียงใหม่นะคะเพราะเมื่อเราพูดว่าจังหวัดเชียงใหม่คนฟังก็จะอ๋อก็จะเข้าใจว่าเป็นจังหวัดเชียงใหม่นะคะห้ามคิดว่าเป็นจังหวัดอื่นอันนี้ก็คือเป็นการเจาะจงเป็นการระบุนะคะยกตัวอย่างเช่น ลิซ่านะคะเมื่อเขาพูดคำว่าลิซ่านักเรียนก็จะเข้าใจว่าอ๋อลิซ่าก็คือศิลปิน เกาหลีนะคะนักร้องเกาหลี อย่างเงี้ยนะคะหรือยกตัวอย่างเช่น คุณครูโบนะคะก็จะเจาะจงเลยนะคะว่าครูชื่อครูโบนะคะเมื่อคนฟังก็จะเข้าใจว่าอ๋อเขาพูดถึงครูโบนะเขาไม่ได้พูดถึงครูคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะหรือยกตัวอย่างเช่น ปากกาสีน้ำเงินลายคิตตี้อย่างเงี้ยก็จะมีความชี้เฉพาะเจาะจงว่ามีลายมีลวดลายด้วยมีลายคิตตี้ด้วยนะคะแต่ถ้าพูดถึง คำทั่วๆไปก็จะเป็นปากกานะคะ แต่ว่าถ้ามีความเจาะจงก็จะระบุสีด้วยระบุ รูปด้วยนะคะ ต่อไปประเภทที่3ก็จะเป็นสมุหนามนะคะสมุหนามเนี่ยก็จะเป็นคำที่บอกหมวดหมู่ที่มีจำนวน10จำนวนหรือว่าจำนวนเยอะๆขึ้นไปนะคะ คำที่สังเกตสมุหนามนะคะตำแหน่งของเขาเนี่ยก็จะวางอยู่ข้างหน้านะคะ ยกตัวอย่างเช่นฝูงนะคะ คำว่าฝูงเนี่ยครูโบจะอธิบายนิดนึงนะคะว่า คำว่าฝูงเนี่ย ก็จะบอกจำนวนตั้งแต่10ขึ้นไปหรือว่าจำนวนที่มันมีเยอะๆนะคะ ปลาในฝูงนั้นน่ะจะมีปลากี่ตัวก็ได้นะคะแต่เมื่อมาเป็นสมุหนามเนี่ยคำที่บอกหมวดหมู่เขาจะบอกว่าฝูงนะคะ ต่อไปช่อดอกไม้นะคะใน1ช่อเนี่ยจะมีดอกไม้กี่ดอกก็ได้นะคะต่อไปกองทหารนะคะใน1กองเนี่ยจะมีทหารกี่นายก็ได้มี10นายก็ได้11นายก็ได้นะคะต่อไปวงดนตรีนะคะในวงดนตรีเนี่ยใน1วงเนี่ยจะมีนักดนตรีกี่คนก็ได้ ต่อไปนะคะมันก็จะมีคำที่บ่งบอกสมุหนามที่เป็นหมวดหมู่ด้วยกันนะคะหลายคำเลยยกตัวอย่างเช่นโขลงช้างเห็นไหมคำว่าโขลงช้างก็จะบอกเลยว่าช้างในโขลงนั้นนะมีหลายเชือก นะคะต่อไปฝูงปลาเห็นไหมก็จะบ่งบอกเลยตำแหน่งของเขาก็จะอยู่ข้างหน้านะคะก็จะบ่งบอกเลยว่าปลาในฝูงนั้นนะมีหลายตัวนะคะคณะลิเกเห็นไหมเขาก็จะบ่งบอกเลยว่าในคณะลิเกนั้นนะมันมีคนหลายคนนะคะวงดนตรีกองทหารกองมะม่วงก็จะบ่งบอกเลยว่าในกองมะม่วงนั้นนะก็จะมีมะม่วงหลายผลมันมีเยอะแยะมากมายนะคะแต่ สมุหนามเนี่ยที่เขาบ่งบอกเนี่ยก็จะเพื่อให้บอกว่ามันมีจำนวนเยอะขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นประเภทที่4นะคะก็คือลักษณะนามเนาะเป็นคำที่บอกลักษณะนะคะ สังเกตเห็นว่าลักษณะนามเนี่ยจะวางข้างหลังตัวเลขหรือข้างหลังคำนามนะคะ เมื่อกี้สมุหนามวางอยู่ข้างหน้าใช่ไหมแต่ลักษณะนามเนี่ยคือเขาจะตามหลังคำนามหรือจำนวนพูดง่ายๆก็คืออยู่ข้างหลังนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นกระเป๋า1ใบเห็นไหมลักษณะนามของกระเป๋าก็จะเป็นใบ นะคะนก1ตัวนะคะลักษณะนามของนกก็คือจะเป็นตัวเนาะรถ1คันนะคะนาฬิกา1เรือนดินสอ2แท่งเห็นไหมดินสอไม่ได้เรียกเป็นด้ามนะคะก็จะเรียกเป็นแท่งนะคะก็จะบ่งบอกว่าดินสออันเนี้ยใช้ลักษณะนามเป็นแท่งนะคะ ปากกา1ด้ามยางลบ1ก้อนนะคะหน้าต่าง1บาน นะคะ อย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะก็ง่ายๆก็คือลักษณะนามเนี่ยตำแหน่งของเขาก็จะคือวางข้างหลังคำนามหรือหลังจำนวนนั่นเองนะคะนักเรียนไม่สับสนนะต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อสังเกตของสมุหนามกับลักษณะนามนะคะนี่ครูโบเอามาให้นักเรียนได้ดูเพื่อมันจะ ให้ความเข้าใจนะคะนักเรียนดูตัวอย่างข้อที่1นะคะฉันเห็นฝูงควาย1ฝูงกำลังกินหญ้าอยู่กลางทุ่งนา ครูโบเคยบอกแล้วว่าสมุหนามเนี่ยตำแหน่งของเขาก็จะอยู่ข้างหน้านักเรียนสังเกตคือคำว่าฝูงที่ตัวหนังสือสีเขียวตรงนี้นะคะตำแหน่งเขาอยู่ข้างหน้าก็จะเป็นประเภทสมุหนามนะคะแต่ถ้าตำแหน่งเขาอยู่ข้างหลังอย่างเช่นควาย1ฝูงเห็นไหมตัวหนังสือสีชมพูจะอยู่ข้างหลังก็จะเป็นในเรื่องของลักษณะนามนั่นเองนะคะนักเรียนไม่สับสนนะว่าถ้าตำแหน่งอยู่ข้างหน้าก็คือเป็น สมุหนามแต่ถ้าตำแหน่ง นะคะวางอยู่ข้างหลังก็จะบ่งบอกว่าคำนามประเภทนี้เป็นลักษณะนามนั่นเองนะคะ ต่อไป ในเรื่องของอาการนามประเภทสุดท้ายก็จะเป็น อาการนามนั่นเองนะคะก็คือเป็นคำที่บอกอาการกริยาของคนสัตว์สิ่งของนะคะส่วนมากเนี่ยมักจะมีคำว่าการกับความวางอยู่ข้างหน้านะคะ การเนี่ยมักจะนำหน้าคำกริยาปกติคำกริยาของเราก็จะเป็นเรียนวิ่งนั่งเดินกินนอนกระโดดนะคะแต่เมื่อมันมาอยู่ใน ประเภทของคำนามเนี่ยเขาก็จะมีคำว่าการวางอยู่ข้างหน้าเพื่อให้บ่งบอกอาการกริยาหรือ ให้มันสุภาพมากขึ้นนะคะก็จะมี การเรียนการวิ่งการอ่านการขับรถนะคะส่วนต่อมานะคะก็คือคำว่าความเนาะมักจะนำหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษ นะคะยกตัวอย่างเช่นคำความรักความรู้ความคิดความสวยความสะอาดความดีนะคะ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ ต่อไปนะคะหน้าที่ของคำนามเนี่ยเป็นได้หลายอย่างเลยนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยครูโบก็ยกตัวอย่างมาประมาณ 5 ตัวอย่างเนาะคำนามเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งประธานนะคะ เป็นทั้งได้ส่วนขยาย เป็นทั้งได้ เป็นกรรมนะคะ เป็นส่วนเรียกขานก็ได้ หรือว่าเป็น ส่วนเติมเต็มของคำกริยาก็ได้มาดูตัวอย่างข้อที่1นะคะ หน้าที่ของคำนามเนี่ยสามารถเป็นประธานของประโยคได้ด้วยนะคะ เมื่อเป็นประธานของประโยคนะคะ จุดสังเกตของเขาก็คือจะอยู่ข้างหน้าประโยคนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเปียกร้องเพลงเห็นไหมคำว่าเปียกก็จะอยู่ข้างหน้า เป็นชื่อคนเนาะก็จะเป็นประธาน นะคะ ฝนตกเห็นไหมประธานของประโยคนี้ก็คือคำว่าฝน นะคะ ก็จะอยู่ข้างหน้า ประโยค ต่อไปตำรวจจับผู้ร้ายเห็นไหมคะ ประธานของประโยคนี้ก็คือคำว่าตำรวจนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนะคะตำแหน่งของคำนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมเนี่ยก็จะคืออยู่ท้ายประโยคนั่นเองนะคะ จะแตกต่างกว่าข้อที่1เมื่อกี้ ข้อที่1ก็คืออยู่ข้างหน้า เมื่อคำนามมาเป็นกรรมก็จะต้องไปอยู่ท้ายประโยคนะคะ จุดสังเกตของเขาก็จะอยู่ท้ายประโยคนะคะ ต่อมา ข้อที่3นะคะ เป็นส่วนขยายนะคะ ส่วนขยายเนี่ยก็จะเจาะจงไปเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แม่จะพาฉันไปเที่ยวสวนสัตว์ เชียงใหม่ เห็นไหม เขาก็จะเจาะจงไปเลย ขยายให้รู้ไปเลยว่าสวนสัตว์ที่ไหน ก็จะเป็นสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ เมื่อคนฟังก็จะอ๋อเข้าใจว่าเป็นสวนสัตว์เชียงใหม่นะ อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะ ห้ามคิดเป็นอย่างอื่นนะคะ ต่อไปข้อที่4ก็คือเป็นส่วนเติมเต็มของคำกริยา นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เขาก็จะมีคำว่าเป็น เห็นไหม ในประโยคมันก็จะแสดงให้เรารู้ว่า ในประโยคนั้นน่ะมันก็จะมี keyword นะคะ เช่นคำว่าเป็น เห็นไหมพี่เป็นทหารนะคะ ยาย่าเป็นดารา ส่วนเติมเต็มยาย่านะคะ ก็คือเป็นดารานะคะ เพื่อบ่งบอกให้รู้ว่าอ๋อนอกจากยาย่าจะเป็นคนสวยแล้ว ยาย่าก็ยังเป็นดาราได้ด้วยนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือทำหน้าที่เป็นคำเรียกขานนะคะ ก็จะเป็นชื่อเนาะยกตัวอย่างเช่นผักบุ้งหยิบปากกายให้หน่อยสินะคะ ชื่อนะคะก็จะเป็นชื่อของคน คนชื่อผักบุ้งนะคะ ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นพืช ไม่ได้เป็นผักผลไม้ใดๆนะคะ แต่ว่าเป็นชื่อของคนนั่นเองนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็มาถึง การสรุปนะคะ ก็คือคำนามเนี่ยใช้เรียกแทนชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะ แต่คำนามเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 5 ชนิดด้วยกันเนาะ ก็ชนิดที่ 1 ก็จะเป็นสามยนาม คำนามเรียกทั่วไปไม่ได้เจาะจงนะคะ ข้อที่ 2 ก็จะเป็นวิสามยนามนะคะ คำนามที่เฉพาะเจาะจงระบุชื่อนะคะ ระบุเจาะจงไปเลยว่าเป็นสีนั้นเป็นรูปนั้นนะคะ เป็นชื่อนั้นเป็นจังหวัดนั้นเข้าไปนะคะ เพื่อให้คนฟัง เขาฟังแล้วอ๋อมีความคิดว่าเราพูดถึงนะคะ ส่วนที่3ก็คือสมุหนามนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการบอกหมวดหมู่ที่มันมีจำนวนเยอะๆขึ้นไปนะคะตำแหน่งของการวางสมุหนามก็คือวางข้างหน้านั่นเองนะคะ ข้อที่4ประเภทที่4ก็จะเป็นลักษณะนามนะคะ ลักษณะนามเนี่ยก็คือจะวางข้างหลังนามหรือหลังจำนวนนะคะตำแหน่งของเขาก็คือจะวางข้างหลัง สุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นอาการนามนะคะ อาการนามเนี่ยก็จะมีคำว่าการกับความข้างหน้านะคะ สุดท้ายแล้วนะคะก็อยากจะให้นักเรียนนะคะ ฝึกทบทวนทำใบงานนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ อยากจะให้นักเรียนเนี่ยไปไหนนะคะ ก็สวมใส่แมสแล้วก็ทาเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย